สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนการต่อใช้งานเครื่องตั้งเวลาเปิดปิดอัตโนมัติ หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับ เบรกเกอร์ Selector Switch แบบ 3 ตำแหน่ง Manual Off Auto เครื่องตั้งเวลาเปิดปิดอัตโนมัติ และหลอดไฟแสดงสถานะการทำงาน หลอดไฟหลอดนี้จะแทนเป็นมอเตอร์ ต่อไปเรามาต่อวงจรใช้งานกันเลยนะครับ สายลายออกจากเบรกเกอร์นะครับ ก็จะมาเข้า Selector Switch นะครับ แบบ 3 ตำแหน่ง โหมด Manual และโหมด Auto เราก็จะมาเข้าโหมด Manual นะครับ แล้วก็จะจ้ำจากโหมด Manual มาโหมด Auto นะครับ แบบนี้นะครับ โหมด Manual และโหมด Auto นะครับ เราจะใช้หน้า Contact NO นะครับ ทั้ง Manual และ Auto นะครับ ออกจาก Selector Switch นะครับ แบบ 3 ตำแหน่งนะครับ โหมด Manual ก็จะมาเข้าหลอดไฟเลยนะครับ ก็จะมาเข้าหลอดไฟหลอดนี้นะครับ หรือตัวมอเตอร์นะครับ เราจะมาเข้าตัว timer ก่อนนะครับ จุดนี้ จะมาเข้าหมายเลข 4 ของ timer นะครับ แล้วก็จะออกจาก timer นะครับ มาเข้าหลอดไฟนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สายลายมาเข้า Selector Switch นะครับ โหมด Manual และโหมด Auto ออกจาก Selector Switch นะครับ โหมด Manual ก็จะมาเข้าตัวหลอดไฟหรือมอเตอร์นะครับ ทีนี้ Selector Switch นะครับ โหมด Auto นะครับ จุดนี้นะครับ Selector Switch โหมด Auto ก็จะมาเข้าเครื่องตั้งเวลาเปิดปิดอัตโนมัตินะครับ หมายเลข 1 นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนสายนิวตันนะครับ จุดนี้ออกจากเบรกเกอร์นะครับ สายนิวตันออกจากเบรกเกอร์ก็จะมาเข้าเครื่องตั้งเวลาเปิดปิดอัตโนมัตินะครับ หมายเลข 2 ส่วนหมายเลข3นะครับของเครื่องตั้งเวลาเปิดปิดอัตโนมัตินะครับก็จะเป็นสายนิวตันเหมือนกันนะครับ สายนิวตันของเครื่องตั้งเวลาเปิดปิดอัตโนมัติหมายเลข3นะครับจุดนี้ก็จะไปหาตัว หลอดไฟนะครับหรือมอเตอร์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโหลดนะครับ1กับ2ก็จะเป็น input นะครับจ่ายไฟให้ตัวเครื่องตั้งเวลาเปิดปิดอัตโนมัติ ส่วนหมายเลข3และหมายเลข4นะครับของเครื่องตั้งเวลาเปิดปิดอัตโนมัติ ก็จะเป็นโหลดนะครับก็คือต่อไปหาอุปกรณ์นั่นเองนะครับ ต่อไปเรามาทดลองกันเลยนะครับ On Breaker ตอนนี้นะครับตำแหน่ง Selector นะครับอยู่ในตำแหน่ง Off อยู่นะครับก็คือ มอเตอร์จะไม่ทำงานทุกกรณีทั้งโหมด Manual และโหมด Auto เมื่อเราบิด Selector นะครับมาในตำแหน่ง Manual มอเตอร์ก็จะทำงานเลยนะครับ Off ก็จะหยุดทำงาน Manual ก็จะทำงานเลยทีนี้นะครับถ้าเราบิด Selector นะครับมาในตำแหน่ง Auto มอเตอร์จะไม่ทำงานเลยเหมือนกับโหมด Manual นะครับ โหมด Auto นะครับมอเตอร์จะทำงานต่อเมื่อเครื่องตั้งเวลาเปิดปิดอัตโนมัตินะครับ สั่งให้ตัวมอเตอร์ทำงานนะครับ ลองโหมด Auto กันนะครับ ตอนนี้เครื่องตั้งเวลาเปิดปิดอัตโนมัตินะครับอยู่ในตำแหน่ง Off อยู่นะครับ Auto กดอีกหนึ่งครั้งนะครับก็จะเป็น On เห็นไหมครับตัวมอเตอร์ก็จะทำงาน จุดนี้นะครับก็จะเป็นหลอดไฟแสดงสถานะนะครับว่าขณะนี้ตัว output นะครับหรือโหลดของเครื่องตั้งเวลานะครับจ่ายไฟให้ตัว อุปกรณ์แล้วนะครับ Off Auto On เห็นไหมครับ ถ้าเราบิด selector นะครับมาในตำแหน่ง Off นะครับ เครื่องตั้งเวลาเปิดปิดอัตโนมัตินะครับก็จะไม่ทำงานนะครับมอเตอร์ก็จะไม่ทำงานโหมด manual มอเตอร์ทำงานเลยนะครับ โหมด auto ครับ มอเตอร์ก็จะทำงานด้วยเครื่องตั้งเวลาเปิดปิดอัตโนมัตินะครับจะเป็นตัวสั่งงานให้ตัวมอเตอร์ทำงาน ซึ่งจะต่างจากโหมด manual นะครับจะสั่งงานด้วย selector switch นะครับ auto การใช้งานของเครื่องตั้งเวลาเปิดปิดอัตโนมัตินะครับถ้าเราบิด selector มาโหมด auto นะครับ เราก็จะไปตั้งที่เครื่องตั้งเวลาเปิดปิดอัตโนมัตินะครับเป็นโหมด auto ด้วยเหมือนกันนะครับ manual ทำงาน off หยุดทำงาน auto นะครับ เครื่องตั้งเวลาเปิดปิดอัตโนมัตินะครับก็จะสั่งให้ตัวมอเตอร์ทำงานนะครับหากชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ